เป็นเรื่องของเด็กอาชีวะไทยค่ะ ที่เขาบอกว่าไปเฉิดฉายนะคะ เพราะว่าถ้าพูดถึงเรื่องฝีมือนะคะ
ครับผม
หาคนต่อกรได้ยากค่ะสำหรับเด็กอาชีวะไทยของเรานะคะ
อืม
หลังจากสร้างชื่อเสียงอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ให้ทั้งตัวเองแล้วก็ประเทศไทยนะคะ คว้า หก รางวัลนานาชาติค่ะ จากงาน The Seven China Shanghai International Invention and Innovation Expo สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ซึ่งนายยศพลเวนุโกเศศเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะคะ ได้เปิดเผยว่านักศึกษาอาชีวศึกษาจาก สี่ สถานศึกษา คว้าเหรียญรางวัลจากงานการประกวดนวัตกรรมระดับนานาชาติ The Seven China Shanghai International Invention and Innovation Expo สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ณ เซี่ยงไฮ้ World Expo Exhibition and Convention Center ค่ะ ซึ่งมีสถานศึกษาที่ได้รับรางวัลดังนี้นะคะ หนึ่งก็คือวิทยาลัยเทคนิคสุราษฎร์ธานี รับรางวัล สอง เหรียญทองและ หนึ่ง รางวัล Special Award นะคะ จาก สอง ผลงานก็คือเครื่องคั่วเมล็ดกาแฟด้วยโอ่งดิน โดยใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะ แล้วก็เครื่องวัดปริมาณการสูญเสียเลือดจากการผ่าตัดด้วยนะคะ สอง ก็คือวิทยาลัยเทคนิคสงขลาค่ะ รับรางวัลเหรียญทองนะคะ และวิภา Special Award นะคะ จากผลงาน A Pollinator for Durian Flowers Machine หรือว่าเครื่องผสมเกสรดอกทุเรียนค่ะ สาม นะคะ วิทยาลัยเทคนิคสระบุรี รับรางวัลเหรียญทองจากผลงาน Smart Farm กระบองเพชร สี่ นะคะ วิทยาลัยอาชีวศึกษาสุราษฎร์ธานี รับรางวัลเหรียญทอง จากผลงานผ้าทออัตลักษณ์ประจำถิ่นศรีพุนพินนะคะ ซึ่งทางเลขาธิการกอศนะคะ ก็ได้บอกว่าการประกวดนวัตกรรมดังกล่าวนี้นะคะ ถือได้ว่าเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับนักศึกษาอาชีวะนะคะ เป็นอย่างมากเลยที่สามารถนำความรู้จากการเรียนแล้วก็ประสบการณ์ในเวทีการประกวดของสอศนะคะ ได้นำมาปรับประยุกต์แล้วก็คิดค้นนวัตกรรมต่างๆ จนเกิดเป็นสิ่งประดิษฐ์นะคะ ในระดับเวทีนานาชาติ สามารถจะคว้ารางวัลแห่งความภาคภูมิใจ มาให้กับตนเองแล้วก็สถานศึกษา สร้างชื่อเสียงแล้วก็ได้รับการยอมรับในระดับมาตรฐานสากลจากผลงานสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมของประเทศไทยด้วยค่ะ ถือว่าเป็นโอกาสอันดีเลยนะคะ ในการสร้างเครือข่ายในด้านของความร่วมมือด้านการวิจัยแล้วก็ต่อยอดสิ่งประดิษฐ์นะคะ ใช้งานได้จริงด้วยเกิดเป็นประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติ แล้วก็เป็นการปูทางสู่การเป็นนวัตกรในอนาคตต่อไปด้วยค่ะ
ครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับสำหรับเด็กอาชีวะไทยนะครับที่ไปเฉิดฉายในเวทีโลกครับ